ทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันปกติเราจะพาไปเที่ยวพักนั่นพักนี้ของประเทศไทยนี่ไปต่างประเทศ
อืมไปไหนคะ ต่างประเทศ
นี่ข้างๆบ้านไอ้พี่เศร้าแกรนแล้วเลย
อ่า
เป็นไปเศร้าแกงอยู่แล้วนะสองตูนี่เดี๋ยวไปเฉิงตูคุณผู้ชมเอานะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสย้อนเวลาของถนนโบราณจินลี่ใจกลางเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนที่ประเทศจีนโดสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะก็เป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเต็มไปด้วยเสน่ห์และก็กลิ่นอายของวัฒนธรรมจีนโบราณดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนค่ะอ่าแต่เดียวที่เราเห็นอ่าตอนนี้นะน้องริบบิ้นนะสวยเห็นไหมเป็นภาพความสวยงามค่ะที่ถนนโบราณจินลี่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีนก็เป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะเต็มไปด้วยเสน่ห์และก็กลิ่นอายของวัฒนธรรมจีนโบราณที่เมื่อที่บอกแล้วว่าดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวกันนะคะโดยในครั้งนี้ค่ะนางวิรินตราประภากิจยศสพัฒน์นะคะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตการได้นำคณะเดินทางจากภูเก็ตว่าเจ็ดสิบคนค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืม
ไปชมความสวยงามของถนนโบราณเส้นนี้แหละค่ะซึ่งก็เป็นการสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเส้นทางเฉิงตูจิ๋วจ้ายโกของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตที่รวมกับสายการบินนกแอร์ค่ะเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าสำหรับถนนจินลี่นี่แหละค่ะมีระยะทางนะคะยาวประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ข้างทางนี่ก็เต็มไปด้วยอาคารไม้โบราณแบบดั้งเดิมสองชั้นค่ะมีการตกแต่งด้วยโคมไฟสีแดงสลับกับสีทองค่ะประดับด้วยไม้แกะสลักนะคะอย่างสวยงามค่ะภายในถนนนะคะก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะมีทั้งร้านค้าร้านอาหารเหมือนที่เราเห็นเหล็กเดียวนั่นแหละค่ะร้านขายของที่ระลึกมากมายค่ะทั้งแหล่งช้อปปิ้งแหล่งของกินและก็ให้เราได้ไปถ่ายรูปนะคะซึ่งที่นี่ก็จะมีกลิ่นอายของความคลาสสิกค่ะเขาบอกว่า
อืม อืม
ความโบราณของจีนสมัยก่อนเนี่ยค่ะมีที่มีความผสมผสานและก็กับความที่เป็นที่ท่องเที่ยวสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะอืม
ค่ะ นี่นะไปเช็คอินกันแล้วนะคะ
น่าไป
ซึ่งที่นี่ค่ะจากการที่เราได้สอบถามไกด์ท้องถิ่นค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่รัฐบาลไทยเราเนี่ยมีนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวในระยะเร่งด่วนด้วยมาตรการวีซ่าฟรีไทยจีนก็ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะเดินทางไปเที่ยวประเทศจีนจำนวนมากและก็ส่วนมากสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไทยให้ความนิยมไปก็จะมีเซี่ยงไฮ้กวางโจวคุนหมิงนะคะมีปักกิ่งเฉิงตูชงชิ่งหางโจวลี่เจียงและก็เซินเจิ้นค่ะแล้วก็ส่วนนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะมาเที่ยวบ้านเรากันนัดเนียนเมื่อเลยค่ะโดยเมืองที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมที่สุดในบ้านเราก็จะเป็นกรุงเทพภูเก็ตและก็เชียงใหม่นี่แหละค่ะเห็นไหมเข้ามาเที่ยวบ้านเราเราก็ไปเที่ยวบ้านเขาเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเหมือนกันน้องริบบิ้นค่ะ
อืมค่ะ อ่า ก็ไปเที่ยวบ้านเขา ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะรัฐบาลได้มีให้มีฟรีวีซ่าตรงเนี้ยก็เลยทำให้
อืม อืม ค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจไปกัน
เราอ่ะอ่าใช่ได้ไปเที่ยวกันนะคะ
ค่ะ